กระแตศุภักษรโพสต์ซึ้งถึง ‘หนิงปณิตา หลังเพื่อนกำลังมีปัญหาครอบครัว กลัวเพื่อนเสียหน้าออกโรงป้อง กระแตศุภักษรโพสต์ซึ้งถึง ‘หนิงปณิตา หลังเพื่อนกำลังมีปัญหาครอบครัว กระแตศุภักษรโพสต์ภาพคู่หนิง ส่งกำลังให้เพื่อนรักรัวๆ หลังจากนางร้ายตัวแม่หนิง ปณิตาออกมายอมรับทั้งน้ำตาครอบครัวกำลังมีปัญหาจริง หลังมีข่าวลือรักร้าวกับสามีจิน จรินทร์ธรรมวัฒนะ ซึ่งเจ้าตัวกำลังจัดการแก้ไขปัญหานี้อยู่ เพื่อทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้องนิรินทร์ลูกสาว พร้อมทั้งยืนยันยังใช้สถานะสามีภรรยา และทั้งคู่ยังอยู่บ้านเดียวกัน ไม่ได้มีการหอบผ้าออกจากบ้านตามข่าวอักษรย่อก่อนหน้านี้แต่อย่างใด ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของเพื่อนรักอย่างกระแตศุภักษรได้โพสต์รูปคู่กับหนิง และภาพของนิรินทร์หลานสาวเมื่อสมัยยังเป็นเด็กน้อย พร้อมเขียนแคปชั่นให้กำลังใจทั้งสองคน เพียงสั้นๆว่า รักนะ NINGPANITA NIRINPANIRIN จากนั้นหนิง ปณิตาได้เข้ามาตอบกลับใต้โพสต์ดังกล่าวของกระแต ว่าชื่นใจ ท่ามกลางแฟนๆต่างเข้ามาร่วมให้กำลังใจ ด้วยการส่งอีโมจิรูปหัวใจให้รัวๆเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นห่วงหนิง ปณิตา ไม่แพ้ใครสำหรับกระแตศุภักษรที่หลายคนจะรู้กันดีว่า ทั้งคู่สนิทและรักกันมากขนาดไหน ซึ่งหลังจากที่หนิงได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา พร้อมกับยอมรับว่า ตอนนี้ครอบครัวของเธอกำลังมีปัญหาและกำลังแก้ไขอยู่ โดยกระแตได้โพสต์รูปคู่กับหนิงเป็นรูปที่ทั้งคู่กำลังกอดกันและอีกรูปเป็นรูปของหนิง และน้องนิรินทร์กอดกันอยู่ พร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่ซึ้งว่า รักนะ พร้อมกับแท็กอินสตาแกรมของหนิงและน้องนิรินทร์และหนิงปณิตาก็ได้ตอบกลับกระแตเพื่อนรักด้วยข้อความสั้นๆว่า ชื่นใจ ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนิง ด้วยการพิมพ์อีโมจิสีแดงให้อย่างมากมาย